กดปุ่มติดตามหน้าช่องนะคะ และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่มินเองค่ะ จากช่องมินโดลี่นะ วันนี้นะคะหลังจากที่พี่มินนะ ผ่านไปที่เซ็นทรัลพระราม2นะคะ และเจอบูธตุ๊กตามือสองที่พี่มินได้พาไปเที่ยวในทริปที่2นะคะ คือเซ็นทรัลพระราม2โอเค มาดูกันดีกว่าว่าพี่มินได้ตุ๊กตาตัวไหนกลับมา โอเคค่ะ พี่มินได้ตัวนี้ เฮ้มีใครรู้จักน้องตัวนี้มั่ง ตัวใหญ่มากนะคะ นี่ มีหูด้วย มีใครรู้จักน้องตุ๊กตาตัวนี้บ้างคะ คอมเมนต์บอกพี่มินไว้ได้นะ นี่ พี่มินได้มาในราคา 39 บาท ถูกมากๆ ในราคา 3 ตัวร้อยนะคะ แต่พี่มินเนี่ยเป็นคนชอบตุ๊กตาแฮมสเตอร์เนาะ โอเคเฉลยเลยตัวนี้ชื่อน้องคาปิบาร่าซังนะคะ น้องๆบางคนไม่รู้จักว่าคาปิบาร่าซังคืออะไร พี่มินก็เพิ่งจะมารู้จักคาปิบาร่าซังได้มาประมาณ 2-3 เดือนนี้นะคะ ก็คือคาปิบาร่าซังเนี่ยเป็นหนูยักษ์ของประเทศญี่ปุ่น อันนี้คือที่พี่มินเพิ่งรู้นะคะว่าอ๋อหนูยักษ์เป็นของประเทศญี่ปุ่น ชื่อคาปิบาร่าซัง พี่มินก็เลยเริ่มลองหาข้อมูลดูแล้วรู้สึกว่า โอ้เขาเป็นสัตว์ที่น่ารัก และเป็นสัตว์ที่คล้ายๆหนูหน้าเขาจะยาวๆแบบนี้นะคะ หน้าเขาจะยาวๆ แต่ว่าตัวจริงไม่ได้ขาสั้นอย่างนี้นะคะ <laughs> โอเค แล้วพี่มินก็เลยเริ่มสนใจแล้วก็เริ่มสะสมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนาะ เนี่ยคราวนี้พี่มินไปพี่มินได้แค่1ตัวเท่านั้นเอง โอเคค่ะ เอาไว้คราวหน้าเนี่ยพี่มินจะมารีวิวตุ๊กตาคาปิบาร่าซังและตุ๊กตาที่มินได้จากร้านตุ๊กตามือสองให้ดูนะคะ ว่าพี่มินเนี่ยได้มาทั้งหมดกี่ตัวกันแน่สำหรับวันนี้นะคะ พี่มินและน้องคาปิบาร่าซังของพี่มินนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย